เนี่ยพัทยามันก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นงานแข่งว่าวเปิ้นแม่จ้า ก็สิเสียงไหลแน่จักหน่อยเพราะว่ายายชมบ่ค่อยสบายอัน เจ็บคอเป็นหวัด มาเจอพี่เอ็มนี่ไปเลยมันน่ะเลิศสะแมนแตน คนจากมาแต่ใส่ คนปานหมดเลยพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวอัน งานว่าว งานประกวดว่าว อันไหนงาม ก็งามอยู่ดีล่ะมักสุอันน่ะล่ะ
And also for this time, our staff
คนน่ะหนักขนาดเลย
arrange the area already in front of the administration zone. So
โอ้เพิ่นน่ะ
for this time,
เพิ่นน่ะ
please
มาเด้อมาเที่ยวพัทยา
don't enter in the rope barrier.
ของกินกะหลายพัทยาอยากกินหยังอยากกินฝรั่งก็มี อยากกินบักสีดาก็มีอยากกินกุ้งปูหอยก็มีอยากกินหยังมีหมดพี่น้องเอ้ย ฝรั่งดองฝรั่งหยังมีหมดฝรั่งดังนูงก็มีพี่น้องเอ้ยบ่นะ อาหารซีฟู้ดหน้าหาดมีหมด เลิศบ่พี่น้องสุขุสุคน พวกเจ้ามักอันใดยายชมมักทุกอันเลย